สวัสดีครับ จากร้านมิวกะแมคทอยนะครับ Skyrunner servo เก่าเป็น servo พลาสติก เจ๊งไปเรียบร้อย ตัวนี้เปลี่ยน servo ใหม่นะครับ ใส่ servo ทองเหลืองให้ ชาร์จแบตให้ด้วยเต็มตัวเลย เดี๋ยวเรามาลอง servo กันนะ เปลี่ยนแล้วเป็นไง ดูความนิ่มครับ เสียงมอเตอร์เริ่มหอนแล้วนะครับ ลูกปืนน่าจะไปแล้ว สักพักคงได้เปลี่ยนแน่นอน เล่นไปสักพักใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ปึ๊บ มารับได้เลยนะจ๊ะ มาเลือก body เองนะครับ ดูคันนี้เลย เปลี่ยน body ใหม่โคตรสวยเลย แวบ แวบ BM หมดแล้วด้วย เหลือสีขาวนะ สวัสดีครับ